ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับนะก็สัปดาห์นี้ก็ผ่านไปนะครับตลาดหุ้นไทยก็ขึ้นมาด้วยนะตลาดโลกก็ทรงตัวนะครับนะฮะตลาดโลกก็ทรงตัว ดังนั้นเนี่ยในฐานะที่ผมเป็นผู้แนะนำการลงทุนนะครับ จากเนี้ยอยากให้นักลงทุนได้ตระหนักเอาไว้นะครับว่า อย่างปัจจัยภาษีที่คาดว่าจะเป็นข่าวดีเนี่ย แท้จริงก็ไม่ได้ข่าวดีนะครับเพียงแค่ จาก 36% เนี่ยเหลือ 20% นะครับดังนั้นเนี่ยนักการเงินบอกว่าเป็นข่าวดีแต่พอดูในภาพใหญ่ทั้งหมดอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นข่าวดีนะครับ นะฮะ ดังนั้นในการที่ตลาดฟื้นขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ได้เปลี่ยนสภาพแวดล้อมทางการเงินโดยรวมนะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับตลาดโลกที่ปรับตัวขึ้นมาเนี่ยแม้ว่าไทยเราขึ้นตามหลังมาเนี่ยแต่ถ้าเกิดเทียบจากจุดต่ำสุดมาแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้ขึ้นอะไรมากนักนะครับในความรู้สึกของผู้คนเนี่ยบวก100จุดก็รู้สึกสู้ซ่ากันแล้วนะฮะแต่ในความเป็นจริงถ้าเกิดคุณไปดูเนี่ยคุณจะเห็นครับว่าหุ้นอะไรขึ้นบ้าง นะครับหุ้นอะไรขึ้นบ้างนะครับอย่างลูกค้าที่ติดเดลต้าเนี่ยก็ออกได้นะครับนะครับดังนั้นในประเด็นที่เกิดขึ้นในตลาดนะครับนี่ คือความบิดเบี้ยวของตลาดหุ้นไทยนะครับที่ ไม่ได้แปลว่าหุ้นเดลต้าเนี่ยมันคือดีไม่ดีแต่โดยโครงสร้างของ Market Cap ของตลาดเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยเดลต้า weight Market Cap ไปประมาณ 11% นะครับดังนั้นจึงไม่รู้ว่าหลังจากนี้เนี่ยกฎของ Cap Weight เนี่ยนะครับ Cap Weight Market Cap ของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจะส่งผลต่อเดลต้ายังไงบ้างนะครับดังนั้นมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับปัจจัยพื้นฐานความคาดหวังว่าเดลต้าจะกำไรไตรมาส 2 ดีขึ้น แต่ผลจากการที่ กฎระเบียบมันมีความเสี่ยงเนี่ยนะครับมันเลยทำให้โครงสร้างตลาดถ้าเกิดเดลต้าปรับตัวลงเนี่ยนะครับหุ้นตัวอื่นมันก็เป๋เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ย ตัว SET Index เองเนี่ยถ้าเกิดคุณไปดูในแต่ละกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยคุณจะเห็นเลยครับว่า SET Index ที่ฟื้นตัวขึ้นมานะครับตัวที่ทำ new high ได้มีไม่กี่ตัว นะครับนะซึ่งมันต่างกับหุ้นต่างประเทศนะครับเพราะอย่างหุ้นต่างประเทศถ้าเราย้อนกลับไปดูตั้งแต่เมษายนที่ผ่านมานะครับคุณจะเห็นว่า ตั้งแต่เมษายนเนี่ย หุ้นหลายๆตัวขึ้นมาเอาหุ้นหลักๆก็พอนะครับ Magnificent Seven ก็พอไม่ต้องเอาหุ้นแปลกๆนะครับ เอาพวกApple ยังขึ้นไม่ดีนักแต่ก็ไม่ได้แย่ถูกไหมครับ Amazon Google Microsoft ทำ All Time High Broadcom ทำ All Time High Nvidia ทำ All Time High นะครับ Facebook ทำ All Time High นะครับนะ ดังนั้นเนี่ย ในกลุ่มตรงนี้ ถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ยอย่างที่เห็นครับว่า ตลาดโลกเขาขึ้นมาก่อนแล้วแล้วเราขึ้นตามหลัง แต่พอขึ้นตามหลังเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของการขึ้นของ SET Index เนี่ยมันร้อนแรงในระยะเวลาสั้น อย่างในงานสัมมนา Mid Cycle เนี่ยผมก็บอกกับลูกค้าชัดเจนครับว่า หุ้นไทยอ่ะมันจะมีกับดักกับดักก็คือนี่แหละกับดักฐานราคาที่มันต่ำนี่แหละ กับดักฐานราคาต่ำคืออะไรก็คือว่า ฐานราคาต่ำเวลามันขึ้นมาเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันจะเยอะ ดังนั้นพอฐานราคาต่ำเปอร์เซ็นต์มันเยอะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นคนก็อยากเล่นเก็งกำไรนะครับเพราะเรายึดติดกับ เราติดกับสภาพแวดล้อมแบบไทยๆนะครับดังนั้นในคลิปเองเนี่ยหลายๆท่านได้ฟังมาเนี่ยผมก็พูดอย่างชัดเจนครับว่า ความคุ้นเคยแบบไทยๆนี่แหละมันจะเป็นปัญหาเวลาที่ไปลงทุนในตลาดต่างประเทศเพราะว่าเรามักจะเคยชินกับแบบไทยๆนะฮะตรรกะแบบไทยๆวิธีคิดแบบไทยๆเทคนิคแบบไทยๆนะครับตรงนี้แหละจะเป็นปัญหาครับนะตรงนี้จะเป็นปัญหานะครับที่ มันเป็นปัญหาในเชิงของกระบวนการในการตัดสินใจนะครับซึ่งผมก็เป็นครับ ผมเป็นผู้แนะนำการลงทุนเนี่ยผมก็เป็นเหมือนกันนะครับนะดังนั้นเนี่ยในตลาดตรงนี้เนี่ยนะครับ เลเวอเรจนะครับในการแนะนำหุ้นหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยมันเลเวอเรจ1ต่อ1นะครับดังนั้นเนี่ย mindset หรือวิธีการนะครับวิธีคิดนะครับในเรื่องของการลงทุนใน leverage 1ต่อ1เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกับ leverage 200ต่อ1อยู่แล้วนะครับดังนั้นในโซเชียลมีเดียโดยทั่วไปอย่างเงี้ยครับเวลาเรื่องของการเทรดเขาบอกว่า mindset ของการเทรดถูกไหมครับ mindset ของการเทรดกับ mindset ของการลงทุนเนี่ยมันคนละรูปแบบอยู่แล้วนะครับมันคนละตรรกะอยู่แล้วนะครับเพราะว่า leverage 1ต่อ1เนี่ยความเสี่ยงมันต่ำ บอกเลยเลยว่ามันต่ำ เมื่อเทียบกับคนที่เล่น Forex เล่นทองคำที่ leverage 200ต่อ1 500ต่อ1ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยนักลงทุนแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนะครับมีความแตกต่างกันไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรนะไม่สามารถจะเอาวิธีคิดของ200ต่อ1 500ต่อ1เนี่ยไปใช้งานกับหุ้นโดยทั่วๆไปได้ นะครับนะดังนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าพอคุณเอาวิธีคิดที่ผิดไปใช้กับ วิธีคิดมันใช้ไม่เหมาะสมอ่ะ มันจะมีปัญหาในการตัดสินใจครับนะฮะดังนั้นหลายๆคนบอกว่าเนี่ยก็แค่ดูกราฟก็จบแล้ว จริงๆแล้ว ผมบอกเลยว่ามันไม่ทั้งหมดนะครับเพราะว่า เลเวล1ต่อ1กับการหาจังหวะหา timing แล้วถ้า timing มันผิดพลาดบ้างเราจะต้องรีบ stop loss แบบเลเวล200ต่อ1มันก็ไม่ใช่ นะครับมันก็ไม่ใช่ครับดังนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าคนที่ลงทุนในเลเวล1ต่อ1หรือว่าซื้อหุ้นโดยทั่วไปอยู่แล้วอ่ะคือไม่ได้แบบ ใช้เงินร้อนในการลงทุน ผมเชื่อว่าคุณใช้เงินเย็นแน่นอน นะฮะดังนั้นคุณรอได้ที่เหลือก็คือ timing จังหวะการเข้าซื้อนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของผมผู้แนะนำการลงทุนที่จะต้องช่วยเหลือลูกค้า นะครับนะส่วนถ้าเป็นเลเวล200ต่อ1ไอเนี้ยก็ต้องพูดตรงๆว่าเทคนิคก็ดีนะครับการใช้ indicator ก็ดีการใช้ price action ก็ดีตรงนี้จะมีบทบาทสำคัญอันนี้ผมยอมรับ 100% นะครับนะดังนั้นเนี่ยในหน้าที่ของผมกรอบงานของผมเนี่ยนะครับก็เป็นผู้แนะนำการลงทุนดังนั้นหลังจากนี้ไปเนี่ย สิ่งที่ผมได้นำเสนอไปแล้วก็คือสัญญาณ overbought นะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็น่าจะได้เห็นกันแล้วแหละนะครับเพราะว่าในสภาวะที่ ตัวหุ้นหรือราคาเนี่ยมัน underperform เมื่อเทียบกับ benchmark เนี่ยสัญญาณ overbought มันจะใช้งานได้ชัดเจน นะครับสัญญาณ overbought จะใช้งานได้ชัดเจนนะครับมันก็จะตรงกันข้ามนะครับว่า เวลาตราสารหรือราคาที่มัน outperform มากกว่า benchmark เนี่ย นะครับสัญญาณ overbought จะ false signal เนี่ยมันจะตรงกันข้ามนะครับคือเอาง่ายๆ benchmark เป็น benchmark หนึ่งมาตรฐานหนึ่งแต่ราคาทรัพย์สินหรือราคาดัชนีตรงนั้นเนี่ยนะครับ underperform ดังนั้นพอเวลามีการ rebound มีการสวิงขึ้นมาเนี่ยสัญญาณ overbought ของราคาเนี่ยมันจะมีน้ำหนักมากนะครับเนี่ยตรงนี้ผมก็รอดูอยู่ว่าสัญญาณ overbought ตรงนี้จะเป็นยังไงต่อ นะครับนั่นคือสิ่งที่ผมติดตามดูส่วนตลาดโลกก็เหมือนกันนะครับผมก็ไล่ดูอยู่ว่าตัวหุ้นหลักๆที่ขึ้นมาเนี่ยนะครับนะอย่าง Nvidia Broadcom TSMC เนี่ยนะครับที่ indicator ระยะสั้นรายวันเนี่ยนะครับ มัน overbought นะครับ RSI เกือบ 80% อย่างเงี้ยผมก็รอดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับว่าจะมีการสวิงลงมาไหมหรืออะไรยังไงนะครับดังนั้นแนวโน้มมาขึ้นแหละตลาดโลกแนวโน้มขึ้นแต่ในระหว่างทางเนี่ยจะสวิงลงมาได้ไหมเนี่ยสัก 3% 5% ได้ไหมเนี่ยตรงนี้ผมก็รอจังหวะตรงนี้อยู่ทีนี้เราคิดต่อครับว่าถ้าเกิดตลาดโลกนำโดย Nvidia พวกนี้สวิงลงมาเนี่ยตลาดโลกลงแล้วไทยเราจะสวิงลงมาต่อไหมเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยการที่ราคาขึ้นมาเนี่ย นักลงทุนอาจจะคิดว่าก็นี่ไงมันขึ้นตามหลังตลาดโลกมาแล้วเนี่ยตลาดโลกเขาไม่ไปแต่เราไปเห็นไหมถ้าเกิด ทำตามที่คุณแนะนำเนี่ยนะ ขายหุ้นไทยแล้วไปซื้อตลาดโลกเนี่ยเห็นไหมก็โดนอีกแล้วเห็นไหมครับถูกต้องก็คือ timing มันผิด ลองคิดย้อนกลับไปครับว่าถ้าเกิดจากเมษายนน่ะ ปรับเปลี่ยน คุณจะไม่เสียเวลานี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเน้นก็คือคำว่าเสียเวลา คุณต้องรอจนถึงกรกฎาคมคือตลาดโลกก็ขึ้นไปแล้ว แล้วเซ็ตเรามาขึ้นทีหลังและไอ้คำว่าเซ็ตขึ้นทีหลังเนี่ยก็ไม่ได้ขึ้นทั้งตลาดด้วยนะลองคิดดีๆนะหลายๆท่านมองเซ็ตแบบผิวเผินเนี่ยครับว่าเฮ้ยเซ็ตมันขึ้นมาแล้วมันก็ดีแล้วนี่ถูกไหมครับแต่ในรายละเอียดคุณจะเห็นอยู่แล้วคนที่ดูตลาดทุกวันผมเชื่อว่า คุณจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดนะครับนะว่าเซ็ตมันขึ้นมาด้วยแรงซื้อเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นแต่ตลาดโลกเห็นไหมเขาขึ้นกันมานะครับดังนั้นก็เป็น timing นะครับที่ผมจะรอดูในสัปดาห์หน้าว่าในภาพของตลาดเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับนะดังนั้นเนี่ย เราก็เรียนรู้กันไปด้วยกันครับว่าผมเองก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับดังนั้นยังไงก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ